นี่หอมแดง แล้วก็หอมเทียม แล้วก็หมากพริกเผาหมดนะ รอบสองนะเนี่ย คลิป 175 76 77 78 นะ ให้ดูนะ ให้มันสำเร็จหมด นี่เนี่ยกำลังสับอยู่นะ หอมเทียมเผา หอมแดงเผา หมากเผ็ดเผา แล้วก็สับๆ แล้วก็ตำใส่ครกนี้ แล้วก็แปะชูรส แล้วก็เอามะขาม ผงมะขามใส่ แล้วก็เอาเนี่ย ข้าวคั่ว เกลือ แล้วก็น้ำตาลใส่นิดหน่อยนะ ให้นะ นี่รอบที่สองนะครับ ให้ดูเอานะ จ้ำข้าวเหนียวเนี่ย อร่อยมาก หมากพริก หมากเผ็ดคนลาว อเมริกา peppers โอเค Looks good นะ โอเค ให้ดูรอบที่สามต่อไปนะครับ.